สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อคำทำนายความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ไป3 เดือนข้างหน้าจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานับจากวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้ไป3 เดือนข้างหน้าจะเป็นเช่นไรบ้าง มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3กองนะคะ ไพ่กองที่1ไพ่กองที่2ไพ่กองที่3ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายจากไพ่กันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานับจากวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้ไป3 เดือนข้างหน้าจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักของคุณนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักของคุณกันก่อน คุณเป็นคนที่มีเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องราวความรักที่ผิดหวังเสียใจมาก่อน แล้วความรักความผิดหวังในอดีตของคุณเนี่ยมันยังเป็นความรู้สึกที่มันย้ำเตือนตัวคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณไม่สามารถที่จะเอามันออกจากความรู้สึกของคุณได้เลย เป็นเพราะว่าคุณอาจจะไปทุ่มเทความรัก หรือว่าไปทุ่มเทความจริงจัง นะคะ ในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา เขาเรียกว่าให้ใจไปเกินร้อยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่าเจอความผิดหวังกลับมานะคะ ก็เลยเป็นบาดแผลนะบาดแผลที่มันค่อนข้างกรีดลึกในใจของเรา หรือเขาเรียกว่าทิ้งรอยบาดร่องรอยบาดแผล ทิ้งร่องรอยความทุกข์ความเสียใจเอาไว้ในใจคุณตลอดเวลานะ คุณยังคงวนเวียนยังคงจมอยู่กับอดีตนะจมอยู่กับความทุกข์อะไรที่ทำให้คุณเสียใจคุณมักจะจมอยู่กับสิ่งนั้นนานนะ ยังไม่สามารถที่จะ move on พาตัวเองออกมาจากความรู้สึกในอดีตได้ อันนี้คือเป็นการเช็คพลังงานความรักของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะต้องค่อยๆใช้เวลา นะคะค่อยๆใช้เวลาในวันที่คุณตัดสินใจได้นะหรือในวันที่คุณตัดใจได้มากกว่าในวันที่คุณตัดใจนะได้นะคะในวันที่คุณลุกขึ้นมาเข้มแข็งได้นะคะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังจมอยู่กับความทุกข์ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองยังเอามือปิดหน้าตัวเองนะคะยังเป็นแฮงแมนอยู่นะยังจมอยู่กับอดีตอยู่นะคะคุณก็ไม่สามารถที่จะนะคะเขาเรียกว่าประตูมันไม่เปิดนะเพราะฉะนั้นจงเปิดใจให้ตัวเองจงเปิดประตูให้กับตัวเองจงเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะพาตัวเองลุกขึ้นมาจากความขมขื่นในอดีตนะคะปัดเป่านะคะปัดเป่าพื้นที่หัวใจในตัวเองนะให้เป็นพื้นที่โล่งนะคะก็เรียกว่าจัดระเบียบความรู้สึกจัดระเบียบความในใจของตัวเองใหม่นะคะโยนทิ้งความทุกข์ในอดีตไปให้หมดนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวคุณณปัจจุบันนี้นะ ได้ไพ่6ถ้วย ได้ไพ่ควีนไม้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เขาเรียกว่า ในเรื่องของการพูดการเจรจานะคุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดค่อนข้างดีถ้าในเรื่องของการงานคุณเป็นคนประสบความสำเร็จดีทีเดียว นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ ทำตัวเองให้สวยทำให้ตัวเองมีเสน่ห์นะคะทำให้ตัวเองมีคุณค่าแล้วเมื่อถึงวันนั้นนะคะคนที่เขามองเห็นคุณค่าของคุณนะเขาจะเข้ามาเองนะคะไพ่ Judgment ทำงานแล้วเทวดาเริ่มมาอำนวยอวยพรให้คุณแล้วนะคะเริ่มจะเข้ามานำทางให้คุณได้พบกับความรักที่สดใสนะคะ ไพ่ควีนไม้ ผู้หญิงเก่งผู้หญิงเก่ง <coughs> จงนะคะคือพื้นฐานคุณนะคุณจริงคุณเป็นคนเก่งนะแต่อาจจะความรักในอดีตที่คุณไปทุ่มเท จนหมดใจนะมันก็เลยอยากจะทำให้คุณอ่อนแอหรือก็เรียกว่าเป๋ไปในระยะหนึ่งนะคะเซไปในระยะหนึ่งนะแล้วพอคุณลุกขึ้นมายืนได้นะลุกขึ้นมาเข้มแข็งได้เนี่ยนะ สิ่งดีๆต่างๆกำลังจะเริ่มเข้ามาหาคุณนะคะ ในไพ่5ไม้เท้า ได้ไพ่10ไม้เท้า ได้ไพ่ Temperance ได้ไพ่ Devil ได้ไพ่สี่ไม้โอเค ก็ตามที่ทำนายไปนะคะว่า1อันนี้คือไพ่ Temperance ขึ้นมาปรับปรุงตัวเองขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะเข้าใจในความรู้สึกของตัวเองเข้าใจในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวในอดีตนะแล้วคุณจะพบ สิ่งที่ดีเข้ามาจะได้เจอความรักที่ดีเข้ามานะคะเป็นความรักที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงได้ในเรื่องของความรักนะคะเขาเรียกว่าลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ดูดีแล้วมันจะมีคนมารักคุณมาหลงคุณเองนะคะโดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งตามใครละนะคะเขาเรียกว่าทำให้คนอื่นมาวิ่งตามเราบ้างโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งตามคนอื่นละนะคะ 9 ดาบ 3 เหรียญ 4 เหรียญ นะคะแล้วก็ไพ่คิงถ้วย โอเค ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ ตัวคนที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะไม่มีคู่หรือคุณจะไม่มีความรักนะคะเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะมีการเริ่มต้นครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะมาช้าแต่มาชัวร์ คนคนนี้อาจจะเป็นพวกพ่อม่ายนะคะหรือคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนนะผ่านการหย่าร้างมานะคะแล้วเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าหนึ่งมีความเป็นผู้ใหญ่สองคนคนนี้เป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่เรียกคงแก่เรียนหรือเป็นพวกนักวิชาการนะคะเป็นคนที่มีความรู้ค่ะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกมีความสุขุมรอบคอบนะคะการเข้ามาของเขานะจะเป็นคนที่ไม่ได้เข้ามาแบบว่าจู่โจมแต่จะเป็นการเข้ามาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนะแล้วคนคนนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่เวลาคุณได้คุยกับเขาคุณจะรู้สึกว่าคุณอบอุ่นคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจนะ แล้วมันจะเป็นความรักความเริ่มต้นที่คุณจะรู้สึกได้นะคะถึงพลังงานบางอย่างที่เขามอบให้กับคุณถึงพลังงานบางอย่างที่คุณและเขาสื่อถึงกันได้นะ คิงถือถ้วยเข้ามานะคะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่เขาจะดูแลเอาใจใส่คุณแคร์ความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วเขาก็จะไม่สนใจด้วยว่าอดีตคุณจะเป็นยังไงเขาจะโฟกัสที่ปัจจุบันของคุณเท่านั้น ได้ไพ่ The World ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่เด็กเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่คิงไม้นะเขาเรียกว่ามาเมื่อพร้อมมีรักเมื่อพร้อมนะคะทั้งคุณและเขาจะอยู่ในสถานะที่ต่างคนต่างพร้อมต่างคนต่างมีความเป็นผู้ใหญ่ต่างคนต่างมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์และจิตใจนะคะเขาจะเข้ามาอย่างมีความชัดเจนนะคะเข้ามามอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณเข้ามามอบความชัดเจนให้กับคุณนะคะคนคนนี้เขาเข้ามาเขาไม่ได้มาเล่นๆนะเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเขานำความมั่นคง ที่จริงใจมาให้กับคุณนะคะนำพาความรักที่มันจะมีการพัฒนาต่อไปในอนาคตมาให้กับคุณไม่ใช่ว่าคบกันแบบว่าแป๊บๆด้วยนะเป็นการคบกันที่มันมีเป้าหมายนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่า แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะนับจากที่คุณเห็นคลิปนี้ไป3 เดือนข้างหน้า ได้ไพ่9ถ้วย ไพ่แห่งความสุข ได้ไพ่ อัศวินดาบ ได้ไพ่คิงดาบ ได้ไพ่เด็กถ้วย แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งเหรียญโอเคเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ นับจากที่คุณมาเห็นคลิปนี้ถ้าคุณเคยผิดหวังในอดีตมาก่อนนะคะเคยมีความทุกข์ความเสียใจนะหรือมีบาดแผลทางด้านความรักมาก่อนจากอดีตนะคะนับจากนี้ไปคุณจะมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามามามอบความรักที่ให้กับคุณและเป็นความรักที่มีความชัดเจนเขาคนนี้เข้ามาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจอีกนะคะเขาจะเข้ามาเยียวยาความรู้สึกของคุณจะเข้ามามอบความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะหลังจากนี้ไปคุณจะได้พบความรักที่ดีเป็นความรักที่มีความสุขนะคะเป็นความรักที่เข้ามาแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าเหมือนกับมาเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่เลยนะไพ่สองถ้วยใบนี้นะเป็นความรักที่มีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความรู้สึกที่คุณสบายใจนะแล้วก็เป็นความรักที่นะคะเขาเรียกว่ามีความคิดความเห็น หรือเขาเรียกว่ามีเป้าหมายดีกว่านะคะต้องบอกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แทบจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเลยนะเพราะเขาเรียกว่าจูนกันติดนะคะเป้าหมายไปในทางเดียวกันเขาเองเขาก็ต้องการความรักที่มั่นคงและชัดเจนคุณเองคุณก็ต้องการความรักที่มั่นคงและชัดเจนเช่นกันเพราะฉะนั้นจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะคะมีความสุขมีความเขาเรียกว่ามีความสุขมีความสดใสนะคะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับคุณหลังจากที่คุณเคยผ่านเรื่องราวที่ผิดหวังมาเยอะนะคะจากนี้ไปคุณจะพบเจอแต่ความสุขพบเจอแต่ความรักที่มั่นคงนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานับจากวันที่คุณมาเห็นคลิปนี้ไปอีก3 เดือนข้างหน้านะคะสำหรับชาวกองที่1ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานับจากวันที่คุณมาเห็นคลิปนี้ไปอีก3 เดือนข้างหน้าจะเป็นเช่นไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ นับจากนี้ วันที่คุณเห็นคลิปนี้ไปอีก3 เดือนข้างหน้าจะเป็นเช่นไรบ้าง เรามาเช็คพลังงานความรักในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ ความรักในอดีตที่ผ่านมาของคุณถือว่าเป็นความรักที่ดีนะบางท่านอาจจะเจอกันพบรักกันจากการทำงานติดการติดต่องานนะคะหรือจะเป็นความรักเรียกว่าอาจจะเจ้านายกับลูกน้องด้วยก็ได้นะคะ คนในอดีตของคุณนะคะความรักในอดีตของคุณเป็นความรักที่เขาเรียกว่าได้เจอคนที่มีความมั่นคงทางวุฒิภาวะและในเรื่องของการงานนะคะเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานนะคะคุณอาจจะเจอเขาอีกเคสหนึ่งคุณอาจจะเจอกันจากทางออนไลน์ก็ได้นะหรือคุณนะคะได้ดีลกับคนต่างชาตินะคะ หนึ่งก็คือคนต่างชาติสองคนคนนี้เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่า บางท่านอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแล้วในปัจจุบันนี้ความรักความสัมพันธ์คุณนะคะ ได้ไพ่7เหรียญ ได้ไพ่เลเวอร์ ได้ไพ่2ไม้ ได้ไพ่ Devil แล้วก็ได้ไพ่ King ดาบนะคะความรักปัจจุบันของคุณยังคงเป็นความรักที่มีความมั่นคงมีความราบรื่นนะคะมีความลึกซึ้งมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะเป็นความรักที่ยังมีการเขาเรียกว่ายังมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะยังคงมีความราบรื่นที่ดีต่อกันนะยังมีความมั่นคงที่ดีต่อกัน ยังนะคะเขาเรียกว่ายังไปได้อย่างต่อเนื่องไปได้อย่างราบรื่นนะคะอย่างที่บอกว่าอาจจะด้วยเขาเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วทางด้านอารมณ์ทางด้านการงานนะคะแล้วก็คนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงเป็นคนที่มีเหตุและมีผลนะเป็นคนที่ไม่ใช้อารมณ์นะคะทั้งคุณและเขานะคะเขาเรียกว่าดูแลห่วงใยเอื้ออาทรต่อกันและกันดีมากแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันดีมากอะไรที่ทำให้คุณเสียใจเขาจะไม่ทำและเช่นกันอะไรที่ทำให้เขาเสียใจคุณก็จะไม่ทำเช่นกันนะคะคุณจะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ดูแลเอาใจใส่กันค่อนข้างดีมากและเป็นความรักที่ค่อนข้างจะราบรื่นซึ่งปกติในเรื่องความรักทั่วไปมันอาจจะมีบ้างปัญหามีการไม่เข้าใจกันบ้างอะไรบ้างนะแต่สุดท้ายแล้วก็คือจะกลับมาเคลียร์กันได้มันไม่ใช่คือมีเวลามีปัญหามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ไม่ใช่ประเด็นใหญ่เลยนะมันเป็นประเด็นอะไรเล็กๆน้อยๆเองนะคะอาจจะอีกคนนึงหงุดหงิดอีกคนนึงอารมณ์เสียนะคะอีกคนนึงน้อยใจอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะมันไม่ได้มีในเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคุณนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยความรักคุณค่อนข้างดีจากอดีตจนถึงปัจจุบัน นะคะ แล้วก็เป็นความรักก็เรียกว่าให้กำลังใจกันและกันในเรื่องของการทำงานด้วยนะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันได้ด้วยนะ เวลาคุณมีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรคุณก็สามารถขอคำปรึกษาเขาได้เขาจะให้คำปรึกษาที่ดีมากๆนะด้วยความที่เขาเป็นคนที่อาจจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่ในเรื่องของการงานเขาเป็นคนที่เก่งมากเหมือนกับเขาเป็นคนที่มองอะไรแล้วมองขาดในเรื่องของการทำงานนะคะเพราะนั้นเขาจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ดีและดีมากๆเลยนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาถามว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์คุณในเวลานี้นะ ได้ไพ่ควีนถ้วย High Priestess สามไม้ Tower แล้วก็ได้ไพ่คิงถ้วยนะคะ คุณนะคะความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์คุณในเวลานี้นะบางท่านอาจจะมีการพูดคุยวางแผนกันในเรื่องของนะคะการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะคืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการวางแผนว่าถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยหรือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการโยกย้ายนะคะจะต้องมีการโยกย้ายไปอยู่แดนไกลหรือคุณอาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องโยกย้ายตามอีกฝ่ายหนึ่งไปนะคะคือเขาเรียกว่าอีกคนหนึ่งอาจจะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องเดินทางนะคะไปประจำอยู่ที่อื่นหรือตัวเขานะคะมีภูมิลำเนาอยู่ที่อื่น หรือมีธุรกิจอยู่ที่อื่นคือถ้าแต่งไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการโยกย้ายตามเขาไปนะคะแล้วการนะคะการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะที่คุณตามไปอยู่กับเขาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเลยนะแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณมีความสุขมีความสมบูรณ์นะคะในเรื่องของการในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะเขาจะดูแลคุณดีนะคะไพ่คิงถ้วยกับไพ่ควีนถ้วยนะคะคิงถ้วย นะคะสองใบนี้ก็เรียกว่าไพ่คู่กันด้วย นะคะขึ้นด้วยควีนถ้วยลงด้วยคิงถ้วยนะคะเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากนะเขาเรียกว่าคุณและเขาอยู่ในความพร้อมแล้วที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันนะ การเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะคะการโยกย้ายนะจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าคุณกับเขามีการแต่งงานกันคุณอาจดูแล้วน่าจะเป็นฝ่ายคุณนี่แหละที่อาจจะต้องโยกย้ายนะคะไปอยู่กับเขานะ คราวนี้แนวโน้มความสัมพันธ์คุณและเขานะคะนับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ ไปอีก3 เดือนข้างหน้านะ ตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปนี้ไปอีก3 เดือนข้างหน้า ได้ไพ่ควีนเหรียญนะ ได้ไพ่ Judgment ควีนไม้ Empress โอ้โหไพ่สวยมากค่ะสำหรับชาวกองที่2อยากบอกว่าชีวิตความรักของคุณและเขาเป็นชีวิตความรักที่มีความสุขมีความสมบูรณ์มีความลงตัวมากๆในทุกๆด้านเลยนะค่ะแล้วนะคะเขาเรียกว่าไพ่ Judgment คุณกับเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่บุญกันมาเป็นคู่จากอดีตชาติกันมานะคะเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสนำพานำทางให้คุณและเขาได้มาเจอกันได้มารักกันและเป็นความรักที่ค่อนข้างลงตัวค่อนข้างราบรื่นตลอดเส้นทางของความสัมพันธ์นะคะมีแต่ความมั่นคงมีแต่ความชัดเจนนะคะแล้วนะคะดูแล้วมีโอกาสสูงมากมีแนวโน้มสูงมากกับคนที่คุณคบอยู่ในปัจจุบันคุณจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานกับเขาได้สร้างครอบครัวร่วมกับเขานะคะแล้วได้ไพ่ Empress ขึ้นมานะไพ่แบบนี้ก็เรียกว่าไพ่คุณนายนะคะไพ่คุณนายไพ่ของชีวิตที่มีแต่ความสุขนะคะคือแต่งงานไปแล้วนี่แทบไม่ต้องทำงานแล้วอะ นะคะเขาเรียกว่าเป็นแม่บ้านนะคะเป็นแม่บ้านที่มีชีวิตที่มีความสุขนะคะมีลูกมีสามีมีความมั่นคงมีความพร้อมแทบจะทุกด้านในชีวิตเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นไพ่สำหรับชาวกองที่2นะคะไพ่ใบนี้จะบ่งบอกว่าคุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกันทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะหนึ่งอาจจะคนหนึ่งขาวคนหนึ่งคล้ำหรือนะคะคนหนึ่งอาจจะเป็นคนแถบเอเชียคนหนึ่งอาจจะเป็นคนแถบยุโรปนะคะหรืออาจจะมีระยะทางที่มันไกลกันนะแล้วก็ได้มาเจอกันในที่สุดแล้วก็ได้เป็นความรักที่มีความลงตัวมีความสุขเกิดขึ้นนะคะนับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ไป3 เดือนข้างหน้าความรักคุณจะมีการพัฒนาไปได้ดีมากมีการวางแผนเรื่องการแต่งงานร่วมกันมีการวางแผนในเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานเกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งจะเป็นการโยกย้ายครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขนะคะมีความสุขอย่างที่คุณปรารถนาเลยแหละนะค่ะอันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับชาวกองที่2ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะคะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะนับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ไป3 เดือนข้างหน้าจะเป็นเช่นไรบ้างนะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่กองที่3นะคะความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจากนี้ไป3 เดือนข้างหน้าเป็นยังไงบ้างเรามาดูอดีตของคุณก่อนนะคะอดีตความรักของคุณได้ไพ่ Empress ได้ไพ่5ถ้วย ได้ไพ่8เหรียญ ได้ไพ่ Temperance แล้วก็ได้ไพ่ The Fool นะคะอดีตความรักของคุณที่ผ่านมานะอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างอะไรที่ทำให้คุณเสียใจทำให้คุณไม่สบายใจนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะอาจจะต่างคนต่างอยู่ไกลกันหรืออยู่ห่างกันนะคะก็เลยอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันเขาเรียกว่าไงอ่ะ คุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณคิดมากได้หรือทำให้คุณหวาดระแวงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจได้นะคะ ส่วนเขานะคะในเรื่องความสัมพันธ์นะคะอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมองเขาไม่ออกว่าตกลงเขาจะเอายังไงกันแน่ดูแล้วทำไมเขาไม่มีความชัดเจนเลยนะหรือเขาเรียกว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมาๆเขาเข้าออกออกนะคะก็เลยทำให้คุณมีความเสียใจมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นได้ในอดีตในเรื่องความรักของคุณนะ แล้วนะคะหลังจาก ในเวลานี้ความสัมพันธ์คุณนะคะความรักความสัมพันธ์คุณมีการคิดมากมีการสับสนมีความไม่มั่นใจ มีการรอคอยนะคะมีการรอคอยรอการติดต่อมานะคะรอเขาส่งข้อความมาหรือรอเขามาหา ได้ไพ่ห้าไม้เท้าหลายครั้งที่คุณมีความสับสนในใจเกิดขึ้น มีความรู้สึกว่าคือความรู้สึกมันตีกันเองในหัวนะ ตกลงมันเอาจะไงกันแน่ว่าตกลงมันใช่ไม่ใช่ตกลงมันจริงใจไม่จริงใจนะคะ ได้ไพ่7เหรียญนะแล้วก็ได้ไพ่10ดาบหลายครั้งที่คุณอยากจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะเนื่องจากความไม่ชัดเจนความไม่มั่นใจนะคะหรือความไม่ชัดเจนจากเขาทำให้คุณมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะคะเป็นการเฝ้ารอของคุณนะคะเฝ้ารออย่างเจ็บปวดเฝ้ารออย่างด้วยความทุกข์นะคะเฝ้ารอด้วยความสับสนในใจนะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะแล้วจะเป็นยังไงต่อ ได้ไพ่ Knight of Pentacles นะคะอัศวินเหรียญ ควีนถ้วย ไพ่ Judgment หลายครั้งนะคะที่ความสับสนในใจเกิดขึ้น หรือความไม่ชัดเจนของเขาทำให้เราไม่สบายใจคุณก็คือจะมีการอ้อนวอนไหว้พระ นะคะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ความรักของคุณนะคะได้ลงตัวได้สมหวัง หลายครั้งที่ <coughs> คุณอาจจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองด้วยกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณด้วยนะคะได้ไพ่หกไม้เท้าขึ้นมานะ แล้วก็ได้ไพ่กิ่งถ้วยนะคะไพ่บอกว่านะคะอยากให้คุณใจเย็นนะคะใจเย็นแล้วก็ค่อยๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคบางคนอาจจะบอกว่าฉันใจเย็นมานานแล้วแหละฉันรอมานานแล้วแหละนะเมื่อไหร่มันจะ ถึงเวลาสักทีเมื่อไหร่เขาจะชัดเจนสักทีนะคะไพ่หกไม้เท้าใบนี้นะคะจะบ่งบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยกว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางกว่าจะไปถึงจุดที่ได้ลงเอยกันนะมันไม่ง่ายเลยนะคะมันไม่ง่ายเลยมันต้องใช้เวลาค่ะนะคะกว่ามันจะประสบความสำเร็จได้นะกว่าที่คุณจะไปยืนหยัด เขาเรียกว่ากว่าจะได้มายืนเคียงข้างกันกว่าจะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันกว่าที่เขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาค่ะมันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้เร็วนะคะแต่สุดท้ายถามว่าเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณไหมเขากลับมาแน่นอนนะคะเขากลับมาให้ความชัดเจนกับคุณแน่นอนเพียงแค่ว่าตอนนี้เขาอาจจะไปโฟกัสกับในเรื่องของการงานเขาก่อนนะคะหน้าที่การงานของเขาเขาอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาเองก่อนนะแต่เขาก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนเพียงแค่ว่าการกระทำของเขานะคะบางครั้งอาจจะทำให้คุณคิดมากนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แล้วนับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นเช่นไรต่อไปนะคะ นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ไปอีก3 เดือนข้างหน้า ได้ไพ่9ไม้เท้า คุณก็ยังคงนั่งรอเฝ้ารอยืนรออยู่ในที่ของคุณ ไพ่7ไม้เท้าอุปสรรคปัญหานะคะจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานของเขานะคะ ได้ไพ่8ถ้วยความห่างความไกล ได้ไพ่9ถ้วยความสุข แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ การรอคอยยังคงเกิดขึ้นนะคะการเฝ้ารอยังคงเกิดขึ้นรอโดยแบบว่าบางครั้งฉันก็อยากถอยแล้วเหมือนกันนะบางครั้งคุณก็เหมือนว่าเธอเงียบฉันก็เงียบเหมือนกันนะคะเธอไม่ติดต่อมาฉันก็ไม่ติดต่อเหมือนกันนะคะคอยดูซิใครจะง้อใครก่อนใครจะส่งข้อความมาหาใครก่อนอะไรประมาณนั้นนะแต่จงเชื่อเถอะอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาน่ะมันจะมีการกลับมาหากันเพียงแค่ความสัมพันธ์คุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องรอเวลานะคะมันต้องใช้เวลาในการรอคอยนะแล้วนะคะรอคอยแล้วจะเป็นยังไงบ้างจะสมหวังไหม นะคะได้ไพ่เด็กไม้เท้าเข้ามาแล้วนะคะ ได้ไพ่เด็กดาบเข้ามา รอยยิ้มรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ รอยยิ้มแห่งความสุขเกิดขึ้นแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการรอคอยคุณจะสิ้นสุดลงเป็นการรอคอยที่สิ้นสุดลงด้วยความสุขด้วยความสมหวังนะคะด้วยรอยยิ้มของคุณนะคะด้วยรอยยิ้มของคุณสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้มาครอบครอง นะคะสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้มาครอบครองนะแล้วก็ได้ไพ่ Knight of Wands นะคะการเดินทางการกลับมาหากันการกลับมาเจอกันจะเกิดขึ้นนะคะความสุขกำลังจะเข้ามาหลังจากที่คุณอดทนมานานนะคะหลายครั้งที่คุณคิดอยากจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นะคะหลายครั้งที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปต่อแล้วนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการรอคอยของคุณคุณจะได้สมหวังแน่นอนนะคะความรักครั้งนี้คุณจะได้สมหวังแน่นอนหลังจากที่คุณได้มาเห็นคลิปนี้ไปอีก3 เดือนข้างหน้า จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้นจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นจะมีการได้เดินทางกลับมาหากันได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกันได้มาปรับความเข้าใจกันนะคะไพ่2ถ้วยใบนี้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ หลายครั้งที่อาจจะมีความรู้สึกว่ามีความห่างเหินกันเกิดขึ้นมีความนิ่งเงียบกันเกิดขึ้นนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะมือสองมือก็จะกลับมาประสานกันนะคะจะกลับมาหลอมรวมเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะน้ำจากสองถ้วยนะคะไหลขึ้นมานะคะมารวมกันนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคุณกับเขายังไงก็กลับมาเป็นคู่กันกลับมาลงเอยกันนะคะอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้เป็น3 เดือนข้างหน้าสำหรับชาวกองที่3นะคะขอให้ทุกคนที่มาชมคลิปนะคะได้มีความสุขได้มีความสมหวังในเรื่องราวความรักของคุณกับคนที่คุณรักกับคนที่คุณได้เลือกแล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณกับเขาก็จะไม่มีการปล่อยมือไปจากกันนะคะชอบกดไลค์ใช่กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความรักที่สมหวังค่ะ